นิพนธ์ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ มาเจอกันในวันที่ ยี่สิบห้า จุดนะคะเซตนี้
ก็ไปยุ่งกับเซ็ตมันก็เสร็จหมดนะ
พี่นิพนธ์บอกเสมอถูกต้องค่ะ
ใช่ปะ ใช่เราอยู่ในหุ้นของเราเราก็ไม่เดือดร้อนอะไร
ใช่ค่ะพี่ วันนี้ก็มีหลายตัว
เราไปยุ่ง เราไปยุ่งกับโอไมครอนเดี๋ยวเราก็โดนอีกอะ
บวก
เราก็อย่าไปยุ่งกับมันดิ
ค่ะพี่
มันไม่เกี่ยวโอไมครอนหรอกหุ้นมันจะลงไงก็บอกแล้วว่าหุ้นต่างประเทศมันต้องลงนะ เพราะมัน divergence หนักมากนะทั้ง time frame week เนี่ยในในอเมริกาในยุโรปในญี่ปุ่นนะในหุ้นตลาด ที่พัฒนาแล้วอะ คือมันขึ้นสูงกว่าเราเยอะมากเนี่ยยังไงมันก็ลงนะฮะเพราะฉะนั้นเหตุอ่ะมันก็อ้างกันไปนะครับ
ค่ะ
ว่าไปก็จริงๆ จริงๆมีคนนะที่ พอพูดลงก็หาเหตุอ่ะนะว่าอะไรนะบ้านเราติดคนหนึ่งก็กลัวกันไปอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ว่าไป นะครับ อยู่กันมากับไอ อยู่กับโควิดมาสองปีแล้วยังไม่รู้ยัง ยังทำใจไม่ได้อีกก็ นะครับ
ค่ะพี่
คงต้องระวังสุขภาพนะ นะครับคุณต้องระวังสุขภาพต้องระวังนะเพราะเราก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าเป็นเรื่องปิดเมืองหรือไม่ปิดเมืองอันนี้ก็เป็นเรื่องการเมืองละ เออ
ไม่ตามไปอีกที
ถ้ามึงไม่ปิดแล้วคนติดเยอะกูก็จะด่ามึง ถูกไหมเออ
ค่ะ
แต่ถ้ามึงปิดกูก็จะด่ามึงเลยว่ามึงอะขี้กลัว มึงจะกลัวไปทำไมฉีดวัคซีนไปเยอะแล้วอ่านะครับ เป็นแบบเนี้ยนะฮะเออมันมันก็มันก็ถ้าเราไปยุ่งอยู่กับเรื่องพวกนี้นะครับ
ได้เลย ค่ะ ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเราไปดูนะฮะเดี๋ยวให้ดูก็ได้นะครับแล้วจะเข้าใจนะครับ
ค่ะพี่นิพนธ์
แต่คนที่จะเข้าใจอ่ะนะครับก็จะเป็นคนที่ คนที่คนที่เข้าใจอ่ะคนไม่เข้าใจก็จะไม่เข้าใจ อ่านะครับ
ค่ะ อันนี้คือ
อันนี้ก็เป็นเป็นดาวโจนส์นะฮะ
โอเค
ก็ก็อ่าเราดู time frame ใหญ่ๆของดาวโจนส์นะครับ เราก็จะเห็นว่า เออมันไม่เกี่ยวข้องกับกับการเล่นหุ้นบ้านเราอ่ะแต่มันเกี่ยวข้องกับ SET Index สำหรับหุ้นขนาดใหญ่ที่ฝรั่งเล่น ใช่ไหมอ่ะถามว่าเนี่ยถ้าเราดูตรงเนี้ย มันขายไปเนี่ย มันขายไง ใช่ไหม นะครับแล้วถามว่าอันเนี้ยถ้าเราดูมัน divergence ไหมเนี่ย
ค่ะ
มันก็ divergence ไง
จริง
ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็อาจจะจบตรงเนี้ยที่ขึ้นมาจากวันที่อ่ายี่สิบสามเดือนสามเนี่ยตอนปลดโควิดนะมันอาจจะจบ cycle ใหญ่ cycle หนึ่งใช่ไหม เป็นหนึ่งแล้วมันก็ทำสองอะไรเงี้ยนะมันก็อยู่ในช่วงการปรับฐานก็จะลงมาแถวแดงๆเนี่ย สามหมื่นสองเลยเนี่ยนะครับมันก็จะปรับฐานของมัน ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างกับ อย่าลืมว่า high เขาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะเราพันแปดร้อยห้าสิบนะ ก็เหมือนกันฮะเทคนิคอะไรก็เหมือนกันหมดอันนี้เป็นเยอรมันใช่ไหม
ค่ะ
คือคนเล่นมันคนเดียวกันน่ะ
อืม
มันก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นไอ้หุ้นแบบนี้พอมันเล่นอย่างนี้มันก็มาเล่นผู้ใหญ่บ้านเรานะ
หมดเลย ค่ะ
มันก็มาเล่นเล่นอะไรมันก็เล่น future เล่น option อธิบายบ่อยๆว่ามันก็เป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะหุ้นใหญ่บ้านเรามันมีพื้นฐานไหมมันไม่มีเขาขายหมดก็ไม่ได้ใช่ไหมก็เอาของมาเล่นไปนู่นนี่นั่นไปพอเซ็ตลงปั๊บ
ไม่มี ค่ะ
เอาเซ็ตลงโอเคเซ็ตลง
นี่
นะครับ อ่ะ ลงไหม
ไม่ลง
ลงไหมเนี่ยเจมาร์ลงไหม
เนาะ เจมาร์ทไม่ลงค่ะ
อ่ะลงไหมไม่ลง อ่ะ เจ เอ็ม ที นะ
เอ เอ็ม ที
อ่ะลงไหม
ไม่ลงค่ะนี่
ทำ new high ด้วย
ต้องดูรายตัว
เอา เอาดูซิงเกอร์ เอาแย่สุดไหมลงไหม ไม่ลง
ไม่ลง
เออนะครับ
ค่ะ
เอาเลยอีกอายุอ่ะ
<laughs>
เอามาลงไหมก็ไม่ได้ลง
ไม่ลงค่ะ
ก็อยู่เนี่ยก็ไม่ได้ลงอะไร ใช่ไหมอ่ะเอาตัวโรงไฟฟ้าเลยนะครับ โรงไฟฟ้าเลยก็คือ
G
อี เอ
E A
อ่ะดูเพราะวันนี้นะวันนี้ลงไหม
ค่ะ
ก็ไม่ได้ลง ก็วันที่แล้วเล่นเก็งกำไรกันไปวันนี้ตลาดลงเยอะก็ไม่ได้ลง
อ๋อ ค่ะ
อ่ะ จี พี เอส ซี
จี พี เอส ซี
อ่ะเดี๋ยวจะดูหุ้นที่เราแนะนำมันเป็นยังไง
ค่ะพี่
มันก็ไม่ได้ลง
อ๋อ
มันก็ไม่ลงไงคือเป็นลงก็ตกตึกก็มันไม่ลงไงคือหุ้นที่เราอ่ะกี่ตัวแล้ว อ่ะไม่ลงอ่ะคราวนี้คราวนี้จะมีจะมีที่จะลงก็คือตัวใหญ่นะฮะ
ค่ะพี่
K-Bank K-Bank นี่อยู่ที่เราแนะนำใช่ไหม
K-Bank
เออก็เพราะมันเป็นหุ้นใหญ่มันก็เลยลงเพราะว่าเขาเอามาเล่นฟิวเจอร์ แล้วลงแล้วมันตายไหมมันก็คือลงนะฮะแต่เราถือมาจากร้อยหกเราก็อยู่เฉย
อืม ค่ะพี่
เราไม่ต้องสนใจ เอส ซี บี มันก็สไตล์เดียวกันอ่ะแล้วก็มาดูจะมี เค ซี อี ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ เค ซี อี นะครับเอาละลงนะก็ลงใช่ไหม ก็ไม่ได้ลงอะไรมากมายใช่ปะ ก็ยังอยู่ข้างบนอยู่นะครับ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นตัวของ ในกลุ่มอีกตัวหนึ่งนะหรือเรามาดูอีกตัวหนึ่งที่เราบอกว่ารอซื้อข้างล่างดูมันจะลงเอาตายไหมแมคโคร
แมคโคร
อ่าลงเอาตายไหมเอาแมคโครตายไหม
<laughs>
นะก็อยู่ที่เก่า
ที่เก่าค่ะ
เออเขาลงกันโคมคามโคมคามก็อยู่ที่เก่าไง เพราะนั้นว่าถ้าใครตามพอร์ตมาแบบนี้พอร์ตมันเสียหายไหม
ไม่นะคะพี่
ก็ไม่
อืมแล้วมี เอส ซี จี พี อีกตัวด้วยพี่นิพนธ์นี้ก็พูด
อ้าว เอส ซี จี พี ก็อยู่ในพอร์ตที่เราแนะนำเอาลงไหม
ใช่ค่ะ
ลงหรือเปล่าก็ไม่ลง
โอ้อันนี้ไม่ลงค่ะ
แต่คุณไปหลงหุ้นที่แนะนำมันเนี่ยถึงเวลามันจะลงอ่ะหุ้นอื่นก็ขึ้นมันก็คือลงไง เออเพราะนั้นคุณต้องเลือกหุ้นให้ถูกไงว่าจังหวะนี้หุ้นเราจะขึ้นเราจะลง
ค่ะ อืม
นะครับประเทศไทยเลือกจาก fund flow อย่างเดียวพี่บอกให้
ค่ะพี่
พื้นฐานพี่ก็มองไม่เห็นอ่ะมาอีกหลังจากนั้นมีมาอีกนะเอาไว้
ไว้
ลงไหม
โอ้ยไม่ลง
ไม่ลง ขึ้นสามของขึ้นห้าขึ้นสามของขึ้นห้า
ทริป
Triple I
ค่ะทริปเปิลไอยิ่งไม่ลงเลยวันเนี้ย
นะฮะ นะครับ อ่า Triple I อ่าเป็นไง
โอ้
ไม่ลงอ่าลีโอ
ไม่ลง <laughs>
ลีโออ่าเป็นไง
ไม่ลงค่ะ
อีกตัว J W D อ่ะ
<laughs>
ลงไหม ลงไหม
ไม่ลงค่ะ
อ่าแล้วพอร์ตใครตามเรามาใครเสียหายมั้งไง
มันต้องดูรายตัวจริงๆนะ
อ่ะแล้วเซ็ตลงยี่ยี่ห้าจุดแม่งลงอีกร้อยจุดก็ไม่เกี่ยวไง
ค่ะพี่
แต่เดี๋ยวพอเซ็ตเขาขึ้นนะไอ้พวกนี้อาจจะลง
ไอ้พวกเนี้ยจะลง <laughs> ค่ะ
เอ อมันก็ต้องเลือกจังหวะผู้ที่มันถูกว่าใครเล่นไง ใช่ไหมมันก็ดู fund flow
ค่ะพี่
นะครับคุณจะไปตื่นเต้นนะเพราะตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย จี ดี พี ปีนี้มันก็โตไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณใช้หุ้นมันขึ้นกระจายได้ไงหุ้นใหญ่มันก็ไปไม่รอดหรอกนะครับ
ค่ะ
เค ซี รับที่ระดับไหน
เค ซีอี
มา bet กันปีหน้าเลยว่าจะทำ new high ไหม all time high ไหม
ค่ะพี่
นะครับรับระดับไหนก็คือ เค ซี ก็คือห้ามหลุดอะไร หลักการก็คือว่าถ้าหลุดนะแปดสิบเก้ามาแล้วเนี่ยนะ หลุดตรงนี้มาแล้วนะก็จะเริ่ม
ค่ะ
sideway นะฮะก็แถวแถวแปดสิบห้าบาทเนี่ยนะครับ อ่าหรือดูหัวใหญ่เลยหัวเนี่ยเขาก็แปดสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าเนี่ยเขาก็ส่วนใหญ่เขาจะไม่หลุดกัน ถ้าหลุดก็จะเป็นการปรับฐานใหญ่ปรับฐานนาน นะก็จะก็จะอ่า ก็จะไม่ไม่หลุดเจ็ดสิบเจ็ดแต่แถวเนี้ยเอาเหอะจะหลุดเลยแปดสิบห้าบาทสลึงเนี่ยหลุดหรือไม่หลุดดูอะไร
อย่าหลุด ค่ะ
ถ้าลงมาแล้วลงมาต่ำแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือถ้าค่าค่า indicator ลงมาต่ำแล้วแต่คิดว่าการลงรอบนี้มันจะลงจนกระทั่งไอเนี้ย time frame เนี่ยตัด zero line ลงมาเพื่อให้จบคลื่นขาขึ้นที่มาจากตรงนี้ เพราะนั้นซื้อตรงไหนยังไง
ยังค่ะ
ก็ราคาก็ไม่รู้ไงซื้อตรงที่เป็นตูดไง
อืม
คือเพื่อนไปบอกว่าซื้อราคาไหนนะมันไม่รู้ไง
ค่ะ
แต่ในกฎเนี่ยในกฎของ price ราคาเนี่ยคือว่าถ้ามันหลุดตรงไหนเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะสมมุติว่ามันเกิดหลุด แปดสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าลงไปใช่ไหม มันปิดต่ำกว่าเรายังไม่รู้นะว่ามันตรงไหนถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันก็บอกเอออันนี้ปรับฐานนานแล้วนะครับ พอปรับฐานนานก็จะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ ยิ่งนานยิ่งดี
ยิ่งหายิ่งดีค่ะ
ปรับฐานยิ่งนานยิ่งดีให้พวกที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะที่ลงมาจากข้างล่างที่ไม่ยอมขายเนี่ย ขายมาให้หมดหมด
ออกก่อน <laughs> ค่ะ
เออออกมา เออ
ฝั่งทางยิ่งนานยิ่งดีเอ
มาโก้นะ มาโก้ถือไปปีหนึ่งนะไม่ต้องถามอีกเลยนะฮะ เพราะถ้าถามนะลูกคุณเข้าเดี๋ยวจะเอาลงเลย จะบอกเขาเอาลงไปเลยจะไม่ต้องถามเงียบๆก็ไม่มีอะไรก็แปดสี่มันทิ้งทุกตัวนะฮะคุณมีอนาคตไม่ต้องถามอะไรมากนะฮะ
ค่ะพี่ ค่ะ
ทีเฟกนะครับ
ดีเฟกค่ะ
ถ้าคุณเอาเซตตั้งนะแล้วคุณไปดูตลาดหุ้นทั้งโลกคุณไม่มีกำลังใจหรอก คุณต้องย้อนไปนะครับ ว่าคุณต้องทำอะไรนะฮะอ่ะง่าย
เก้าห้าเจ็ด
ๆง่ายๆนะ เอาแบบง่ายๆนะ
ค่ะพี่
แต่ว่าเล่นอะไรไม่เป็นเลยนะฮะเอาง่ายๆเลยนะฮะเอางี้เลยนะ เออ เบรกนี่ขึ้นไปแล้วเนี่ย ห้าม short ห้าม
ค่ะ
short โอเคไหม ถ้าไม่ short ก็ long ได้ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้แบบง่ายๆเลยแบบว่าโหคุณไม่รู้เทคนิคเลยเลย
ค่ะ
หลุดมานี่แล้วห้าม long
อ๋อ
โอเคไหม
ค่ะ ห้ามลอง
ยากไหม อ่ะเอาเลยอ่ะ เอาแบบเด็กๆเลยหลุดมาแล้ว ห้าม
ห้ามลอง
ห้าม long อ่ะโอเค มาลาผิดลาถูกไม่รู้ไม่ต้องผ่านอะไรก็ได้ผ่านไปแล้วห้าม
ห้ามช็อต
อยู่คู่กับ อาร์ เอส ไอ ของ Time Frame หนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
โอเคป่ะ
ค่ะพี่
แล้วมันจะลงถึงไหน
อ๋อ
ก็มันยังไม่ให้ลอง
ยังไม่ลอง
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ โอ้ตอนนี้เก้าห้าเจ็ด sideway อยู่
ก็มันไซเวย์ก็มันไม่ได้มีอะไรยากคุณก็จะไปทำให้มันยากเลย
อื
อ่าคืนนี้เขาเรียกขึ้น
ม
A B C C เนี่ยไม่รู้จะอยู่ถึงไหน
ค่ะ
นะครับเพราะเซตห้าสิบกับเซตเนี่ยมันอันเดียวกัน เพราะไอ้ตัวเซตห้าสิบมันไปขี่เซตทำให้เซตมันลงนะ นะครับแต่หุ้นที่เปิดให้ดูเมื่อกี้ไม่เกี่ยวนะฮะ
ค่ะ
มันไม่เกี่ยวเพราะมันคืออะไรมันคือ หุ้นชั้นดีนะฮะ เอส เอส มันยังเป็นขา ขึ้นอยู่นะมันยังทำ
S S
new high อยู่นะเนี่ย มันเป็นขาขึ้นอยู่นะใช่ไหม เอ็ม เอ ไอ เอ็ม เอ ไอ นี่ก็จะเป็นหุ้น X ทั้งหลายแหละ ก็ก็ยังไม่ได้ลงแบบ
อืม
แบบเซตที่แบบว่าโอ้โหดูแล้วแบบดูแย่ใช่ไหม
ค่ะพี่
ไม่เห็นมีอะไร ก็ ไม่ได้มีอะไร
M A I ยังดีอยู่อืม
เออ อาจจะขายสักกี่วัน
<laughs>
<laughs> อาจารย์ดุเนาะ
วันนี้อาจารย์ดู
คุณวนิตาไม่ได้ดู ไม่ได้ดูขอโทษด้วยถ้าดูนะครับคือรู้ว่าเห็นถามบ่อยๆเป็นคนที่ขี้ตกใจไง
ค่ะ อืม
พอดุแล้วก็จะจำไงใช่ไหม
ค่ะ
เข้าใจใช่ไหมคุณคุณอะไรนะวันนิกาเหรอถ้าดุก็ขอโทษด้วยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจดูนะครับโอโอโอนะครับขำหน้านะครับ
โอ้ มีงอด้วยเห็นไหมน่ารักที่สุด <laughs> ไม่ดุค่ะ
เออ คือในอ่าคราวนี้มาดูทอง
ดี ค่ะพี่ คำ
ถ้าเราทำอะไรด้วยด้วยจิตที่เราแบบว่าไม่ไปเครียดไปอะไรกับมันนะ
ค่ะ
เคร่งครัดมากๆนะครับ มันก็มีความสุขแล้วมันก็จะคิดอะไรออกนะฮะ นะครับ
ค่ะ
อย่าไปยึดติดกับหุ้นรายตัวอะไรมากมายอ่ะมาดูทองก็จะเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับว่าเสมอเห็นไหมเนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี สิบสอง ยี่สิบหก ศูนย์ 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 เสมอกันนะครับ ยังเสมออยู่ก็ก็ไม่รู้จะไปไหนก็มันเสมอกัน
เสมอ
เสมอกันก็แปลว่า sideway อ่าอันนี้ล่ะ อันนี้นะครับมีสัญญาณซื้อแต่ก็ยังไม่ได้เป็นขาขึ้นอ่ะเสมออีกมีสัญญาณซื้อแต่สัญญาณซื้อในขาลงใช่ไหม
ค่ะ
ก็เสมออีกนะ
เสมอ
ไอ้นี่แพ้ ไอ้นี่แพ้ใช่ไหม แต่แพ้เนี่ยก็แพ้ในขาขึ้นอีกใช่ไหม
ค่ะพี่
เออแพ้ในขาขึ้นอีกก็แสดงว่าไม่ลงเยอะหรอก
อ๋อ
เนี่ยไม่ลงเยอะอ่าสัญญาณ
ไม่ลงเยอะ
สัญญาณ short มาหรือยังอ่าอันนี้เป็นตามระบบนะครับเนี่ย มันเกิดสัญญาณ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่า overbought แล้วมันหลุด stop loss ไหมฮะหลุดหนึ่งศูนย์แปดหกก็ short short ลงมาแล้วมันจะเป็นยังไงก็เล่นสั้นบอกแค่นั้น
ค่ะ
มันไม่ต้องไปคิดแล้วมันจะไปนู่นไปนี่เพราะเรื่องนู้นเรื่องนี้ ไม่มี ไม่มี
เล่นสั้น
มันไม่มีอะไรมันเล่นสั้นแล้วพอเล่นสั้นก็ไม่รู้มันจะเล่นยังไงก็เล่นกลางคืนนั่นแหละครับ สามเหรียญห้าเหรียญนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป
ค่ะพี่
นะครับ อืม
อืมอืม
มันเป็นสไตล์คือ
Alright sorry
คือเราอะเจอใครเราดุแล้วเขาจะจำ แต่แรกเขาไม่ชอบเราหรอกแต่พอเขาไปเรียนได้สัมผัสจริงๆก็จะรู้ว่า เออบางทีมันก็ต้องดุนะดุแล้วจำ
เหมือนเหมือนอาจารย์
ถ้าดุแล้วถ้าดุแล้วโกรธโกรธแล้วไป
<laughs>
ก็ก็อดได้ประโยชน์ไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่มี ไม่รู้จะไป คือไม่อยากให้ลงทุนเอาเอา
อืม
เอาเอาจิตไปผูกกับไอ้เรื่องทั้งโลกนะฮะ มันเราอยู่ไม่ได้หรอกนะถ้าเราเล่นเราเล่นหุ้นแล้วเราก็ไปผูกหมดเลยนะครับทั้งไอ้ Federal Reserve ทั้งราคาน้ำมันทั้งนู่นนี่นั่นเพราะว่าถ้าใครผ่าน ตลาดหุ้นคราวที่แล้วมาก็จะเข้าใจนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นแบบนี้
อืม
มันก็เป็นแบบนี้คือลงลงสุดท้ายมันก็ขึ้นนะ
ก็ขึ้นนะคะ
เออมันก็ขึ้นตามพื้นฐานแล้วพื้นฐานที่คือหุ้นที่มีพื้นฐานดีมันก็ขึ้น
ค่ะพี่
เออถ้าเล่นหุ้นบอกว่าเล่นเทคนิคอย่างเดียวมันก็เจ๊ง มันก็ต้องรู้พื้นฐานแล้วรู้จังหวะแล้วก็ต้องใจเย็น ขาย อี เอ ไปแล้วก็ต้องใจเย็นรอไม่ใช่ว่ากลับไปสวนเลยอะไรเงี้ยนะครับมันก็ใจเย็นรอว่าไปถ้าคุณขายไม่ได้คุณต้องรับผิดชอบถ้ามันขึ้นไปเลยใช่ไหม
ค่ะ
พี่พูดตลอดว่ามันจะไปเลยไม่ได้ อี เอ เนี่ยมันติดเพชรบูรณ์
ค่ะ
มันยังมันติดเพชรบูรณ์มันไปเลยไม่ได้
ยัง ยังไงคะ อ๋อ
ไปเลยต้องผ่านเพชรบูรณ์ไง
จริงด้วย
ไม่งั้นคุณจะไปอ้อมอุดรนะ
ตามแทบไม่ทัน
วันนั้นคุณต้องไปอ้อมนะอุบงอุดรนะคุณอ้อมมันใกล้
โอเคเก็ตเลยค่ะพี่
เออ
โอ้ติดเพชรบูรณ์ยังไม่ไปเลย
ครับ
ค่ะ อีเอ
ก็ ก็ประมาณนี้นิ่งๆนะครับถ้าจะถ้าจะ
ค่ะ
rebound ตัวนี้ก็เป็น rebound นะฮะ มันก็แค่เป็น rebound อ่ะ rebound เดี๋ยวมึงให้กูลากเส้นได้นะ <laughs> ให้กูลากเส้นลากเส้นเมื่อไหร่เจอกันนะเออแต่ถ้าคุณไปสายที่ที่แบบว่าไปฟังข่าว
โอ้
ดาวโจนส์ลงนู่นนี่นั่นปั๊บจะเป็นนู่นโควิดมาคุณเอาไม่ไหวหรอกนะฮะ
อืม
คุณรับไม่ไหวว่ามันมีเรื่องอะไรมากไงบ้างเนี่ย
ค่ะ
มันรับไม่ไหวหรอกแล้วก็คุณก็ต้องไปดูคนที่เขาแบบ มองไกลๆแล้วก็แนะนำมาแล้วมองแต่ละช็อตไกลๆปีที่แล้วเราก็มีออกหุ้นสิบตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่มีทุกปีขึ้นทุกตัว
ขึ้นทุกตัวนะสุดท้ายจะลงมาแต่ก็ขึ้นทุกตัวนะฮะ
อืม
รอบนี้เราก็ออกมาสิบตัวแถมไอ้สี่ตัวเป็นสิบสี่ตัว ก็ไม่เห็นมีปัญหาเลยขนาดขนาด กลุ่มกลุ่มพลังงานลงใช่ไหม
ค่ะ
อี เอ กับ จี พี เอส ซี ที่เลือกไปสองตัวมันยังขึ้นเลย
ไม่จริงพี่
เออมันก็ยังขึ้นนะแล้วเดี๋ยวก็จะรู้ว่าอ๋อมันขึ้นนะ
อืม
มันไม่ใช่เพราะว่า
ค่ะ
เขามาเล่นตามเราเลยหรอกนะฮะมันเป็นเรื่องที่ปตทนะเขาจะต้องบิว จี พี เอส ซี จริงๆนะฮะ
ค่ะ
แล้ววันพอถึงวันนั้นราคามันขึ้นไปทุกคนก็จะบอกว่าเออรู้งี้นะวันนั้นนะ ไม่น่าไป ไปกลัวโอไมครอนเลยแล้วก็ขาย จี พี เอส ซี ไปถ้าถือไว้เนี่ยนะโอ้วันนี้ฉันก็สบายแล้วนั่นจะเชื่อโอ้ยจะพูดอยู่สำนวนซ้ำๆอยู่นะซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอยู่นะนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นเขาเรียกทฤษฎีรู้งี้
อืม
รู้งี้อ้าวส่งดาวมากันหน่อยดาวอ่ะ
อืม โอ้ย
ดาวดาวให้ให้นุ้ยหน่อยดาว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 เออส่งดาว
ค่ะ กดดาวแล้วได้สนับสนุนด้วยนะเริ่มปาร์ตี้ดาวกันเลยนี่ขึ้นหน้าจอแล้วมาค่ะพี่
ใช่ เริ่มปฏิดาวกันเลย ไหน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  เออ
กดดาวมันต้องซื้อด้วยนะคะไม่มีดาวต้องซื้ออะ
อาจารย์แนะนำเขาวินทุกตัวถึงเวลามันมันมันลงอ่ะมันก็ลงทุกตัวนะเออมันทูหุ้นนะ มันไม่ใช่ทองคำมันไม่ใช่เออมันไม่ใช่เงินฝากธนาคารนะถึงเวลามันจบอ่าอย่างโลจิสติกนะอยู่ในคลื่นห้าแล้วแต่เป็นคลื่นสามของคลื่นห้า
ต้องระวังด้วยโอ้ ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าเราจะดูไว้ กฎก็คือห้ามเปิด gap นะ แต่ถ้าเปิดไปแล้วแต่มันพอดีมันเปิด
ห้ามเปิดแกะ
gap ในคลื่นสามนะนะฮะเพราะฉะนั้นน่ะกฎของไวส์นะครับ
ค่ะ
กฎของไวส์ เราไม่รู้มันขึ้นถึงไหนนะ
ค่ะ
คือคือมันเป็นมันเป็นห้าเนี่ยมันเป็นมันเป็นสามของคลื่นห้านะ มันบอกว่าอย่าให้เห็น สิบหกจุดสอง นะ มันจะเป็นคลื่นสี่นะก็มันก็จะขึ้นไป ปรับลงมาแต่ห้ามต่ำนะแล้วก็จะมี เป็นสามใช่ไหมก็เป็นสี่เป็นห้าอีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยจบนะซึ่งเราไม่รู้ว่าจะจบตรงไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ตลาดแบบเนี้ยนะฮะ แล้วก็อันนี้ไม่ divergence แบบเนี้ยนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดกับแปดสิบเอ็ดแบบเนี้ย มีโอกาสนะ
มีโอกาส
คือคิดดูนะคนขาดทุนอยากได้คืนใช่ไหม
ค่ะ
แต่คนขาดทุนจากหุ้นตัวใหญ่นู่นนี่นั่น มันก็จะมาซื้อหุ้นบรรดาที่ของเราที่ขึ้นเนี่ยแหละ
อ๋อ
แล้วหุ้นบรรดาของเราที่ขึ้นเนี่ยถ้ามันลงเมื่อไหร่นะมันก็จะถูกยำอ่ะ
อืม
ถูกยำอ่ะจนเละเลยอ่ะเพราะนั้นมันลงไม่ได้หรอก
ดูไม่ได้
ลงเจ้าแม่งติดเอง
<laughs> ค่ะ
เราก็จะไปขายหุ้นเราลงแล้วกัน
โอเคก็ถือต่อ
อ่าตกใจขายหมูไปแล้วเพราะอะไร
แหมตกใจไข่หมู
คุณวิทิชัยก็ต้องไปดูนะว่าเราตกใจขายหมูเพราะว่าเราไปกลัวเซ็ตเราไปกลัวโอไมครอนหรือกลัวอะไรเราไปหาให้เจอนะครับตามจิตเราให้เจอว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้เป็นมาแล้วกี่ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
เธอเป็นมาแล้วกี่ครั้งก็ต้องรู้จักปรับนะครับว่าถ้าเราเอาเรื่องทุกเรื่องมาเราวิเคราะห์ไม่ได้หรอกนะครับ
อืม
หุ้นเนี่ย การเล่นหุ้นรายตัวเนี่ยถ้ามันลงเพราะภาพรวมเนี่ยนะไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่ถ้ามันลงตัวเดียวแล้วเขาขึ้นกันอยู่เนี่ยคุณเตรียมตัวเลยนะยิ่งคุณมีเยอะนะคุณเตรียมตัวเลยว่าเจ๊งแล้วคุณเนี่ย
โดนแน่ค่ะ
เออแต่วันนี้หุ้นลงตัวนู้นลงตัวนี้ลงแบงก์ลงนู่นนี่นั่นลง อ้าวก็ลงทั้งโลกไหมล่ะ
ลงทั้งโลกอ่ะ
<laughs> ลงทั้งโลกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ขึ้นใหม่เดี๋ยวก็ขึ้นใหม่
โอ้ย <laughs> ไม่ต้องกลัวต้องตกใจ
เออเออ ใช่อย่าไปตกใจเขาเรียกเขาเรียก
อืม
อ่า market risk
นี่ไง เหมือนพี่พี่
หุ้นลงโดยเพราะเซ็ตมันลงอ่ะนะครับ
ค่ะ
มันก็จะเป็นแบบนั้นแต่หุ้นที่ให้ซื้อมาแล้วก็ไม่ต้องไปซื้ออีกนะ
ค่ะ
ตามดูทุกเย็นต้องขายไหมตัวไหนต้องขายตัวไหนไม่ขายครบห้าคืนแล้วระวังอย่าซื้อเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
สำหรับคนที่เรียนมานะครับ เป็นลูกศิษย์หรือเปล่าไม่รู้นะครับก็คนเรียนบางคนก็ไม่ได้ถือว่าเราเป็นอาจารย์แล้วก็ไม่เคยคิดว่าเราเป็นอาจารย์ใครนะ เพราะเราถือว่าเราเราทำบุญ
อุ้ย ลูกศิษย์พี่นิพนธ์เยอะจะยาก
เราเราเราก็ทำบุญแค่นั้นเองนะครับ
จะตาย ค่ะ
ไปช่วยทุกคนเท่าที่เท่าที่ช่วยได้นะฮะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็คิดว่า เออปีหน้าอาจจะมีสอนเยอะนะเพราะว่า ไม่รู้จะสอนได้อีกนานเท่าไหร่นะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมอะคะ
อ้าวเกิดวันดีคืนดีมาเส้นเลือดในสมองแตกสอนได้ไง
ไม่เอา
<laughs> จะรู้ได้ยังไงล่ะ
ก็เลยแบบว่ารีบถ่ายทอดให้ลูกศิษย์
ใช่
นะ
ใครจะเรียนรีบมาเรียนซะนะฮะ
ค่ะพี่
จริงๆถ้าพูดถึงถึงว่าไม่ต้องทำงานก็อยู่ได้นะ ก็ไม่ต้องทำแล้วนะแต่มันทำงานเพราะว่าต้องการสอนถ้าใครใครมาเรียนก็จะรู้ว่าเออสอนจริงว่ะ
อืม
คือสอนจริงแล้วก็นั่นจริงไม่ได้โม้หรอกนะฮะ
จริง ค่ะพี่
ไม่ไม่ได้แบบว่าเป็นเซียนอะไรหรอกเหมือนที่มีคนมาเออมีเซียนเขาไม่ได้พิสูจน์เซียนกันโดยที่มาพูดเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วฮะ
อืม
เขาพิสูจน์กันด้วย อ่าสิ่งที่มันจะเกิดนะ
อนาคต
เนี่ยมาจะหลุดพันสองไหมอาจารย์ ปัญญาอ่อน <laughs> มันจะลงไปพันสองก็เรื่องของมันนะ
ค่ะ
ไปฟังใครมาพอคุณลงปั๊บพันสองวันก่อนนี่เห็นพันแปดอยู่เลย คุณขึ้นวันนั้นแรงๆใช่ไหมยี่สิบจุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เซ็ตจะไปพันแปด พอวันนี้เซ็ตลงสามสิบจุดเซ็ตจะไปพันสอง
ไม่
ปัญญาอ่อน ถูกป่ะปัญญาอ่อน
ค่ะ
ก็ประมาณนี้นะมีใครถามเลยนะมันเอออาจารย์ไม่เครียดทุกวันไม่เคยเครียดนะครับ
พี่อาจารย์ไม่เครียด ค่ะ
ถ้าเครียดก็เพราะมันมีบางคนเนี่ยมันเข้ามา
<laughs>
บางคนเนี่ยมันเข้ามาไอ้คนประเภทขี้อิจฉาเนี่ย
ค่ะ
ก็ช่วยดูด้วยกันนะว่าไอ้คนประเภทที่แบบว่าคือเราว่าไม่เท่าไหร่แต่คนที่เป็นแฟนคลับเราอะเขาไม่พอใจอย่างเมื่อตอนกลางวันเนี่ยแฟนคลับเขาไม่พอใจที่มีคนบางคนมาโพสอะไรก็ไม่รู้
อืม ค่ะ อืม
เราก็รู้สึกได้ว่าแฟนคลับเขาไม่พอใจ
ค่ะ
พอเขาเริ่มด่าคนนั้นแล้วนะฮะ ครับ
อ้าวพี่นิพนธ์แล้วบิตคอยอะค่ะพี่
บิตคอยก็ยังไม่ต้องทำอะไรยังมันยังนั่งอยู่ใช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 ่
ยังไม่ต้องทำอะไรเนาะ โอเครองั้นรอไปเรียนก่อน
โอเค วันนี้แค่นี้
ได้ค่ะ
โอเคครับ
แค่นี้เหรอคะกำลังสนุกเลยไปแล้วเหรอ
ไปละ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหพี่นิพนธ์ขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ได้ข้อมูลความรู้แล้วก็ได้ข้อคิดดีๆจากพี่นิพนธ์ด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่ะก็ท่าน